มองเวลาเป็นทรัพย์สิน คนรวยให้ความสำคัญกับเวลาเทียบเท่ากับเงินพวกเขาใช้เวลาในการวางแผนสร้างโอกาส และพัฒนาตนเองการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้สามารถสร้างรายได้ และเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง เห็นโอกาสในทุกปัญหา แทนที่จะมองปัญหาเป็นอุปสรรคคนรวยมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเติบโตพวกเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาทางออกและเปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ๆ รู้จักคุณค่าของเงิน คนรวยไม่ใช้เงินเพียงเพื่อความพึงพอใจชั่วคราวแต่พวกเขามองหาโอกาสในการลงทุนและเพิ่มมูลค่าให้กับเงินที่มี การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและการลงทุนที่เหมาะสม เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและปฏิบัติจริง การมีเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้มีทิศทางในการดำเนินชีวิตและการเงิน คนรวยมักตั้งเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้และลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ทำงานแบบคูณเพิ่ม แทนที่จะแลกเวลาเป็นเงินคนรวยมองหาวิธีการสร้างรายได้ที่สามารถขยายตัวได้ เช่นการสร้างธุรกิจการลงทุนหรือการสร้างสินทรัพย์ที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ใช้เงินให้น้อยกว่าที่หาได้ การใช้จ่ายอย่างมีสติและการออมเงินเป็นนิสัยที่คนรวยยึดถือ พวกเขาหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและมุ่งเน้นการลงทุนในสิ่งที่สร้างมูลค่าในระยะยาว พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆเป็นสิ่งที่คนรวยให้ความสำคัญ พวกเขาเข้าใจว่าการลงทุนในตนเองเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ มีวินัยและความสม่ำเสมอ การสร้างนิสัยที่ดีต้องอาศัยความสม่ำเสมอ และวินัยคนรวยยึดมั่น ในกิจวัตรที่ช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่ง และหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จ วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ การวางแผนการเงินช่วยให้สามารถควบคุมรายรับรายจ่ายและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต คนรวยมักมีแผนการเงินที่ชัดเจนและปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ สร้างเครือข่ายและเรียนรู้จากผู้อื่น การมีเครือข่ายที่ดีช่วยเปิดโอกาสในการเรียนรู้และการสร้างรายได้ คนรวยมักแวดล้อมด้วยผู้คนที่มีความคิดเชิงบวกและสามารถแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันได้ การฝึกนิสัยเหล่านี้ต้องอาศัยความตั้งใจและความพยายามอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน แต่การเริ่มต้นวันนี้จะนำคุณไปสู่เส้นทางของความมั่งคั่งในอนาคต หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือคำแนะนำเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง เช่น การวางแผนการเงินการลงทุน หรือการพัฒนาตนเองโปรดแจ้งให้ทราบเพื่อที่ฉันจะได้ช่วยให้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุด ในโลกของความเป็นจริงความร่ำรวยไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคช่วยเพียงอย่างเดียว หลายคนที่สามารถสร้างฐานะขึ้นมาจากศูนย์ ไม่ได้มีต้นทุนที่ดีกว่าคนอื่นเสมอไปแต่พวกเขามีแนวคิดมีนิสัย และรูปแบบการใช้ชีวิตที่ถูกต้องต่อการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว หากแต่เป็นผลของการฝึกฝนปรับเปลี่ยนและเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายในทุกย่างก้าว หนึ่งในคุณลักษณะที่คนรวยมักมีเหมือนกัน คือพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในวังวนของความรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้หรือฉันไม่มีทางรวยได้หรอก พวกเขามักเริ่มต้นจากการเชื่อว่าตนเองสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้พลังของความเชื่อในตัวเองนี้เองที่เป็นหลักฐานสำคัญของทุกการกระทำ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่พวกเขาจะทำทุกอย่างด้วยเจตนาอันแน่วแน่เชื่อมั่นว่าทุกสิ่ง ที่ทำในวันนี้คือการปูทางไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า พฤติกรรมอีกอย่างที่คนรวยจำนวนมากมีเหมือนกันคือการมีวินัยในการใช้เงินไม่ว่าจะมีรายได้มากหรือน้อย พวกเขาจะไม่ปล่อยให้เงินรั่วไหลไปกับความอยากชั่วคราว แต่จะเลือกใช้เงินเพื่อสิ่งที่สร้างคุณค่าในระยะยาว เช่นการลงทุนในความรู้ทักษะการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ หรือแม้แต่การลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ ไม่ใช่ทุกคนที่ซื้อของราคาแพงคือคนรวย และไม่ใช่ทุกคนที่ประหยัดถึงจะจนบางคนที่ใช้เงินอย่างมีเหตุผล รู้ว่าเงินแต่ละบาทสามารถเติบโตได้ถ้าวางไว้ในที่ที่เหมาะสม จะมีอิสระทางการเงินได้เร็วกว่าคนที่หาเงินเก่งแต่ใช้เงินไม่เป็น สิ่งที่คนรวยต่างจากคนทั่วไปอีกอย่างหนึ่ง ก็คือทัศนคติเชิงบวกต่อความล้มเหลวคนส่วนมากเมื่อเผชิญกับความผิดพลาดจะรู้สึกท้อแท้ หยุดทำและถอยหนีแต่คนที่มีนิสัยดึงดูดความมั่งคั่งมักมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน และไม่ยอมให้อารมณ์มาขัดขวางการเรียนรู้จากมันพวกเขาเรียนรู้เร็วปรับตัวเร็ว และพร้อมจะลุกขึ้นมาใหม่ ด้วยแผนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม หากเราลองมองดูให้ดีจะพบว่าในประวัติของมหาเศรษฐีหลายคนพวกเขาต่างเคยล้มเหลวครั้งใหญ่ในชีวิต แต่กลับใช้มันเป็นแรงผลักดันจนกลายเป็นจุดหักเหทำให้ประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้คนที่มีนิสัยดึงดูดเงินยังรู้จักเลือกสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิต พวกเขาเลือกคบคนอย่างมีสติไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ แต่เพราะเข้าใจว่าบุคคลรอบข้างสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดและการตัดสินใจอย่างมาก พวกเขาอยู่ในสังคมที่ส่งเสริมการเติบโตไม่ใช่สังคมที่ดึงพวกเขาลงความสามารถในการคัดเลือกคนคบการพูดคุยกับผู้ที่มีเป้าหมายเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งการฟังคำแนะนำจากคนที่เคยเดินทางมาก่อนล้วน เป็นพลังเสริมให้พวกเขาสามารถยืนอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องได้นานยิ่งขึ้น การฝึกนิสัยให้ดึงดูดเงินจึงไม่ได้เป็นเพียงการมองหาวิธีเพิ่มรายได้เพียงอย่างเดียว หากแต่คือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองและสร้างระบบชีวิตใหม่ที่เอื้อต่อความมั่งคั่งตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ทุกการตัดสินใจล้วนมีผลต่อกระแสการเงินที่เข้ามาในชีวิตนิสัยเล็กๆ อย่างการจดรายรับรายจ่ายการวางแผนล่วงหน้าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หรือแม้แต่การอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินเป็นประจำล้วนเป็นการส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกว่า ฉันกำลังเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือการมีจิตสำนึกแห่งความกตัญญูและการให้คนรวยจำนวนไม่น้อยที่พูดถึงเรื่อง การให้คืนและการแบ่งปัน เพราะเมื่อเราให้เราจะรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ภายในจิตใจ และจิตสำนึกนี้เองจะดึงดูดความมั่งคั่งกลับคืนมาอย่างลึกลับยิ่งคุณรู้สึกว่าตนเองมีพอเท่าไหร่คุณจะยิ่งเปิดประตูต้อนรับพลังของความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น การให้จึงไม่ใช่แค่การบริจาคเงินแต่รวมถึงการให้เวลาให้คำแนะนำและให้กำลังใจซึ่งสิ่งเหล่านี้คือพลังงานที่คนรวยเข้าใจดีว่ามีคุณค่ามากกว่าทองคำ การมีเป้าหมายทางการเงินที่เป็นรูปธรรมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนรวยไม่เคยมองข้ามพวกเขาจะไม่เพียงแค่พูดว่า ฉันอยากรวยแต่จะระบุอย่างชัดเจนว่าต้องการมีรายได้กี่บาทต่อเดือนภายในกี่ปีจะใช้วิธีการใด และมีแผนสำรองอะไรบ้างเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้สมองโฟกัส และเริ่มทำงานเพื่อหาวิธีให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง มันทำให้ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมามีความหมายทุกงานที่ลงมือทำมีพลังและทุกการลงทุนมีทิศทาง แม้ว่าทั้งหมดนี้จะดูเหมือนเรื่องมากมายที่ต้องเปลี่ยนแปลงในชีวิต แต่แท้จริงแล้วมันคือการเริ่มจากจุดเล็กๆที่เราสามารถทำได้ทันทีเช่นหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหันมาวางแผนรายจ่ายในแต่ละเดือนอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินสัปดาห์ละเล่ม หรือแม้แต่การหางานพิเศษเล็กๆที่จะช่วยเพิ่มรายได้ เมื่อเราทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่องความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆและแน่นอน สุดท้ายแล้วความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีธนาคารแต่มันคือความรู้สึกว่า เราเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง มีอิสระในการตัดสินใจและสามารถดูแลตัวเองและคนที่เรารักได้อย่างมั่นคง และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากการฝึกนิสัยของตนเองใหม่ ทีละน้อยไม่เร่งรีบแต่มั่นคง พร้อมเดินไปบนเส้นทางของคนที่ดึงดูดเงินดึงดูดโอกาสและดึงดูดความสำเร็จอย่างแท้จริง